กันยานะคะขนาดเลยค่ะ
อืม
ลูกสาวเงินอุทัย
เอาข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยได้ขายควายแต่น้อยๆเนาะห้าหกหมื่นเนาะจะว่าบ่
แม่นอยู่ค่ะ
ข่อยก็ฟ้าวขายนั่นตัว
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงคอกควายสายพัฒนาอีกคอกหนึ่งเนาะค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนแฝก ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเด้อค่ะ คอกเพิ่นก็มีควายอยู่หกโตวเด้อค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แนะนำเจ้าของหน่อยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่จอยลุงเรื่องค่ะ อยู่บ้านบัวงาม โอ้ยอยู่บ้านโนนแฝกตำบลบัวงาม อำเภอเดชจังหวัดอุบลค่ะ
อำเภอเดช เลี้ยงควายมาโดนหรือบ่คะเนี่ย
เลี้ยงมาประมาณสี่ปีนี่แล้ว
สี่ปี
จ้าแต่ว่าอั่นมันขายไปเรื่อยก็เลยสิมาพัฒนาในปีนี้
กำลังสิมาพัฒนาให้เป็นควายสวยงาม
จ้า จ้าจ้าเอา
คิดจังไดคืออยากพัฒนาค่ะเนี่ย
มันแบบว่ามันใจมันมักน่ะนะนาง
ค่ะ
เห็นเขามันงามก็เลยอยากเลี้ยงเบิ่งใจมันมักควายงามว่าง่ายๆซะ
เพื่อได้ควายงามๆคือเขา
จ้าหาได้ควายงามๆก็เลยแสวงหานะ
ค่ะ
เอาแต่ควายงามๆมาเลี้ยงเบิ่งว่าซั่นลูกชายกับผู้กองล่ะเพิ่นแนะนำ
ค่ะ
ผู้อยู่พุ่นล่ะเพิ่นก็เอาลูกบักเบิ่มแหน่เอาอิหยังก็เงินอุทัยหรือว่าไง
มาผสมให้
อาจ้าจ้าเพิ่นมาผสมมันออกแล้วล่ะตัวหนึ่งนี่กำลังทับบักเบิ่มสองตัวเหียนสองแม่
ทับเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านค่ะ
หน่อยสองโต
จ้าทับแล้ววันที่สามบังหันละ
ค่ะ
กำลังทับคู่หนึ่งจังหวานกะมาก็สิเป็นหยังเนาะมาหากันก็อยากฮู้ตัวเนาะว่าจังใดจังใดเนาะนางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
แต่กี้เฮ็ดหยังแหน่ค่ะก่อนจะมาเลี้ยงควายนี่ค่ะ
ตะกี้นั่นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังเท่านี้ล่ะเฮ็ดไร่ยางเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
กรีดยางซุมื้อกรีดอยู่บ่คะ
ให้เด็กน้อยกรีดค่ะ ผู้เฒ่าบ่ไหว
<laughs> ย่างบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวค่ะ คือนวดกินเป็นตัวอย่าง
อ๋อนวดจับเส้น
นวดแผนไทยนวดจับเส้น นวดกระดูกทับเส้นหมอนห้องกระดูก
ผู้ใดอยากมานวดคือมานวดได้เลย
เขายังมานวดได้เลย คือกระดูกคันสิพามาเลย กระดูกทับเส้นแม่ออกให้ได้เลย
คิดราคาเท่าใดนี่คะ
อันค่าแรงแค่สามร้อยค่ะ
จะ
ค่าแรง
จักชั่วโมง
มันเป็นคอร์ดค่ะ
คอร์สละสามร้อย
คอร์ดละสามร้อยทั่วหัวไม่เกณฑ์ละกะ กระดูกทับเส้นหมอนห้องกระดูกเขาเฮ็ดให้ได้เปิด
ก็คือรับประกันว่าหายเลย
รับประกันหายค่ะ สามเทืออย่างโดน
ต้องมาหาอยู่พี้เลยแม่นบ่คะ
มาหาอยู่พี่ก็มีเบอร์โทรให้นะ ถ้าอยากอันนี้โทรเขาไปในบ้านก็ได้สินะ
อ๋อค่ะ
เบอร์โทรของข่อยเอง อาชีพข่อยก็คือนวด
ค่ะ นวดแผนโบราณ
ว่าง่ายๆนวดแผนโบราณ
จับเส้น
มีใบประกอบอาชีพเบิด
แม่ไปเรียนมาแต่ไสนี่คะ
เรียนมาจากปทุมธานี
โอ้หมายถึงแต่สมัย
บ่ข่อยเรียนใหม่ๆนี่เด้ข่อยเรียนบางพศห้าสิบแปดห้าสิบห้าสิบเจ็ดข่อยเรียน
คือได้ไปเรียนอยู่พู้นคะนี่
ข่อยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น ผัวข่อยเป็นข้อยก็เลยเฮ็ดนั่นนะเฮ็ดบานมันเซาหลายบานหมู่ก็ติดตึม
อืม อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้คือสงบไว้คือมันโควิดเคยบ่นวดนั่นนะ
ค่ะ
ปีกายก็บ่นวดคือกันก็คือได้เงินส่วนต่างมาช่วย
อ๋อ
ถ้าผู้ใดติดต่อแม่จั่งเขาสิโทรเข้าเบอร์แม่แม่ก็ออกไปรับอยู่เรือน พวกเขมราฐ พวกลาว พวกหยัง
ค่ะ
มาหาแม่เบิดพวกกระดูกทับเส้นน่ะ
แปลว่าเฮ็ดแล้วมันดีขึ้นอีหลี
มันเซาเลย ดึงออกให้ได้ยินกับหูเลย
อืม
กระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูก
ค่ะ
เพราะว่าแม่นวดเซามาหลายแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่ได้ประกาศตัวอิหยังจักเทื่อนะอยู่
ค่ะ
มันสิรู้แต่ในวงในกันนั่นนะค่ะ
คือปากต่อปาก
ปากต่อปากแม่บ่ได้ไปโฆษณาไสเดะ
ค่ะ
คือเว้ากันปากต่อปาก ผู้ใดเขาเซาเขาก็บอกต่อ
ถ้าแม่นไผอยากมานวดทับเส้นนำเพิ่นขอเบอร์นวดทับเส้นไว้นะคะ
ขอเบอร์ ค่ะค่ะ ขอเบอร์ได้
เนี่ยค่ะ ขอเบอร์ไว้นำแหน่
อาอาแม่สิบอกเด้อ
ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าห้า
ศูนย์แปดห้าห้า
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า
แม่จอย
แม่จอย
บ้านโนนแฝก
โนนแฝกค่ะ แล้วก็มีอีกสองเบอร์หนึ่งอีก
เบอร์หยังคะ
ถ้าโทรบ่ติดนี่ก็ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
แล้วก็แปดอีกตัวหนึ่ง
แปด
เออ และสองสี่หนึ่งห้าแปดเจ็ด
สองสี่หนึ่งห้าแปดเจ็ด
จ้า มันมีสองเบอร์จ้ะ
เพิ่นมีสองเบอร์เด้อค่ะ ถ้าแม่นไผอยากมานวดทับเส้น
จ้า จ้า
บัดนี้ก็ไปเว้าเรื่อง
กล้วยค่ะ
ควายงามเฮากัน <laughs> คุยกันถือคอได้นี่
<laughs> คุยกันนะ ถือข้อได้นางเนาะ
ค่ะ
ก็เว้ากันนั่นตัวเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เว้าเรื่องควายงามเฮาก็เว้าเรื่องอาชีพให้ฟังว่าซั่นดอก
ค่ะ ตอนนี้มันนอนน้ำอยู่เด้อค่ะควายเพิ่นมีหกตัว มีตัวแม่ แม่พันธุ์สองตัวบ่ค่ะ
จ้าแม่พันธุ์สองตัวลูกตัวน้อยกับแม่เบิดเด้อหนู มันออกใหม่น่ะ
ตัวน้อยๆสองตัวว่าหั่น
เออ แม่เบิด ลูกไทยนั่นไทยอิหยังเงินอุทัยนั่นก็ตัวแม่
เพิ่นมีลูกเงินอุทัยนำเด้อค่ะ
จ้า
อีกตัวหนึ่งน่ะเป็นลูกพ่อบ้านๆพ่อ
นี่ล่ะ ธรรมดา ข้อยบ่รู้มันมาข้อยซื้อมันมาแม่มันมาค่ะข้อยบ่รู้เดี๋ยวนี้ข้อยสมบักบักเบิ่มบักเบิ่มพันล้านนี่สองตัวนี่
แม่มันท้อง แม่เพิ่นที่ อั่น ลูกบ้านๆที่ลูกติดท้องมานั่นซื้อมาเท่าใดคะตอนแรก
แม่มันน่ะบ่
ค่ะ
ซื้อมาห้าหมื่น
ซื้อมาแต่ไสคะเนี่ย
ลูกชายเอามาแต่ปราจีนมันเป็นมูล่ากายพันธุ์นะมูล่ากายพันธุ์นั่นเห็นบ่มันเป็นไทยแน่อันมูล่าแน่สมนะนางเห็นบ่หลังมันเป็นตาดอยู่นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ
ตอนนั้นลูกแรกบ่คะ
แม่ก็บ่รู้คือกันลูกอือเพราะว่าเขาซื้อมาใหม่
บ่แน่ใจ ลูกเพิ่นพู้นบ่คะ
นั่น
เดือนหนึ่งบ่ตัวนั้นน่ะ
เดือนหนึ่งค่ะนั่นเดือนหนึ่งน่ะ
อืมกำลังกินหญ้าอยู่พู้นเด้อค่ะ
กำลังกินหญ้า
ตอนนั้นแม่เพิ่นค่ะ ซื้อมาห้าหมื่น ตอนนี้ผสมเบิ่มพันล้านไว้แล้ว
เบิ่มสมแล้วทั้งสองแม่
แม่นี่ล่ะค่ะ ซื้อมาเท่าใดนี่คะ
แม่นี่บ่ซื้อแต่เป็นสาวน้อยๆนั่นบ่
ที่นอนอยู่ในน้ำ ค่ะ
ซื้อมาแต่สมัยนั้นสามหมื่น
สามหมื่น
แต่น้อยๆนี่แม่เอามาเลี้ยงเอาอยู่นี่
บาดนี้ก็มาผสมเงินอุทัย
จ้ามาผสมเงินอุทัย
ออกลูกแล้วเด้อค่ะ ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่
สองเดือน
ลูกเพิ่นสองเดือนเด้อค่ะ
จ้า
แล้วเพิ่นก็ผสมเบิ่มพันล้านไปแล้วค่ะที่นี่
ทั้งสอง
ผสมพร้อมกัน
พร้อมกันเพราะว่ามันขึ้นขึ้นครั้งแรกมันขึ้นเดือนหนึ่งแม่มาทำมันบ่ติดมันมาขึ้นมันขึ้นพร้อมอีนี่นี่คือสิติดแต่ละนี่พร้อมอีหมูนี่
ค่ะ ผ่านรอบแล้วแม่นบ่คะ
ผ่านละค่ะผ่านเบิดแล้ว
อ๋อผ่านรอบแล้ว
เพราะว่าผ่านแล้วผ่านรอบแล้วก็ว่าสิติดอยู่ละ
ผสมเทื่อแรกก็ติดเลย
จ้า
ตัวผู้น้อยสองตัวนั่นล่ะค่ะมาแต่ไส
ตัวผู้น้อยมันสิเป็นลูกของควายผู้กองเสี่ยงลูกอีสีนวล
อ๋อ
มันลูกของหมาอีหยังวะเพิ่นสมมาแต่พุ่นล่ะพ่อพันธุ์คือกันนั่นตัวนั้น
ค่ะ
ตัวนี้มันควายพื้นบ้านพันธุ์พันธุ์เนื้อตัวนั้น
ตัวน้อยๆแล่นขึ้นไปนั่น
บอบอตัวนอนอยู่นั่นตัวผู้ตัวนั้น
อ๋อตัวผู้
ตัวนี้มันควายลูกมักอีหยังดอกข่อยก็บ่ฮู้เพิ่นสมมาแต่พุ่นนะมาแต่ปลาจีนพุ่น
ค่ะ มีตัวผู้สองตัวแม่สี่นี่นี่
แต่ว่า อืม
มีคนมาแบบว่าขอแบ่งอยู่บ่คะนี่
ข่อยบ่ทันว่าอีหยังนั่นนะค่ะบ่ทันเว้าว่าสิเขาอยากได้อยู่ตัวแม่นั่นเขาเขาก็ว่าสิมาเอาล่ะล่ะ
แม่เงินอุทัยนี่
ค่ะเขาเว้าง่ายๆว่าเขาใส่เงินไว้แล้วหมื่นหนึ่งนี่
อ๋อ
เขาให้เลี้ยงให้เจ็ดเดือนมันได้สองเดือนเนี่ยนี่เขาสิเอาหกหมื่นนั่นเงินอุทัยนั่นลูกตัวแม่นั่นเขาจอง
หมายถึงว่าเขา
เขาจองล่ะค่ะจองไว้ล่ะค่ะ
จองไว้แล้วผู้ใดมาจองเนี่ยคะ
อันคนอยู่ปลายจีนค่ะหมู่ของผู้กองเขาจองแล้วลูกมัน
หกหมื่น
ค่ะ
มัดจำไว้แล้วหมื่นหนึ่ง
จ้าจ้าอันมันนี่มันเขาเอาว่าเจ็ดเดือนมาเอานี่มันได้สองเดือนแล้วนี่
ให้เพิ่นยานมพอดี
จ้าเขาสิมาเอาพร้อมสิมาเอาเลยนี่มันข่อยจักข่อยคิดผิดคิดถูกล่ะข่อยก็เลยขายไปซั่นล่ะเนาะข่อยบ่ฮู้เรื่องเนาะเขาว่าขายโลดแม่ตัวน้อยๆก็ขายเขาว่าเขาก็ขายตัวที่ข่อยวางเด้อคั่น
<laughs> ตัวน้อยๆนั่นก็ตาหักเนาะ
<laughs>
เกิดได้เดือนหนึ่งบ่คะนั่น
ค่ะค่ะเดือนหนึ่ง
กำลังตาหักเลย
อืมจักข่อยก็บ่ฮู้ว่าพ่อมันเป็นไผเนาะเพิ่น
ค่ะ
เอามาซื้อควาย
ซื้อตอนเพิ่นท้องมา
จ้าซื้อมาท้องมันท้อง
คิดไว้ว่าสิให้มีจักโตนี่ค่ะในคอกนี่
แม่ว่าสิให้มีหลายอยู่แหล้วความคิดก็สิทับไปเรื่อยๆนะ
ยังบ่ทันจะขายออก
ค่ะค่ะยังยังยัง
หม้องเลี้ยงก็หลายเนาะค่ะ
หลายพุ่นแหละนาแม่นเบิดพุ่นล่ะนี้พุ่น
จักไร่นี่ค่ะนานี่
มันแต่นาเนี่ยมันสามสิบไร่ค่ะนี่นี่เขตนี่มันเทิงสวนยางนะมันเป็นห้าสิบห้าไร่ของแม่อยู่นี่ต้องเป็นสวนยางเทิงนานำมันก็มีหนองน้ำหนองหยังไปเบิดนำหมู่นั่นหมู่นั่นมัน
อ๋อ ค่ะ เป็นที่โฉนดหรือว่าสปกคะนี่
ที่สปกลูกบ่มีโฉนดดอก
หายากเนาะโฉนดแถวบ้านเราเนาะค่ะ
ค่ะค่ะหายากบ่มีดอกลูกที่โฉนด
ขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวนี้ลูกเงินอุทัยแม่สาวน้อยนี่ค่ะ ลูกเงินอุทัยตัวสายมือสุดนี่สองเดือนล่ะ ตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้นี่อายุเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวผู้ประมาณปีกว่าค่ะ
ปีกว่าตัวที่สองนี่ค่ะ ตัวหน่อย
ตัวน้อยนี่ ตัวนั้นนั่นปีแปดเดือนตัวนี้ปีสองเดือนนี่ตัวน้อยๆนี่
อ๋อ ถ้าแม่นพอมันพอขายก็ต้องปล่อยออกแม่นบ่คะ
ปล่อยออกค่ะตัวผู้
ย่านมันไปทับตัวแม่
จ้าจ้า
เฮาสิ
ข่อยปล่อยไปแล้วคู่นึงแล้วข่อยย่านมันมาทับควายข่อยข่อยสิต้องการควายพันธุ์มาเลี้ยง เดี๋ยว
ตัวนี้นี่แม่นบ่ที่ค่ะว่าลูกมันเป็นลูกบนบ้านนี่
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นซื้อหยังนี่ค่ะตัวนี้
ข่อยซื้อข่อยเอิ้นอีหมู
ซื้อหมูเด้อค่ะ
จ้าจ้า
เจ๊หมู
เจ้าหมูต้นนั้นข่อยซื้อกันอันอีกันยาลูกอีนั่น มันเกิดเดือนกันยานั่นนะ
แม่เพิ่นนี่ซื้อหยังคะนี่
น้อยอีหนูน้อยข่อยเอิ้นอีหนูน้อย
ซื้อน้อย ตัวนี้เด้อค่ะ ลูกเงินอุทัย ซื้อกันยาเพิ่นเกิดเดือนกันยา
อืมหนูกันยาจังว่าหนูกันยาของที่ละขนมัน
ขาเพิ่นงามตลอดเนาะ
โอ้ยงามเลยควายพันธุ์เนาะ ข่อยสิบ่ได้ให้น้ำมันซะบ่บัดหาเขามาเอาก็ยังว่า
มันตัวใหญ่แล้วเด้นี่สองเดือนเอง
อืมขนาดสองเดือนมันยังไงเนี่ยข่อยสิบ่ได้ให้น้ำซะบ่ พ่อใหญ่ว่าระวังให้น้ำควายเด้อเราว่า มันหูหูเลยนั่นนั่น
กันยานะคะขนาดเลยค่ะ
อืม
ลูกสาวเงินอุทัย
ไอ้ล่ะว่าช่วยเห็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ยังไงเพิ่นว่าขายไปแล้ว
มาย่ายเพิ่นบ่รักขายก่อนนี่ว่ะ
โอ้ยยายรักขายก่อนเสย
แล้วขายตัวข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยได้ขายควายแต่น้อยๆเนาะห้าหกหมื่นเนาะจะว่าบ่
แม่นอยู่ค่ะ
ข่อยก็ฟ้าวขายนั่นตัวขายแต่อยู่ในหมู่พุ่นแหล้ว
<laughs> ว่าแต่ก็ให้ราคาขายเลยแม่นบ่
อืม ตกลงแต่อยู่ในมุ้งก็ยังว่าพ่อใหญ่ให้ให้อยู่
<laughs> ว่าแต่ก็โทรมาว่าให้หกหมื่นฝากขายเลย
ข่อย ค่ะค่ะฟ้าวขายเลยแล้วข่อยบ่เคยขายควายได้หกหมื่นเนาะแต่อยู่ในมุ้งพุ่นแหล้วเนาะ
แถม
ควายเจ็ดเดือน
แถมตัวหน่อยๆนึงเนาะ
อืมแม่นเจ้าก็สิบ่คิดคือข่อยบ่ ตัวนี้ก็พอพันธุ์อยู่เด้จะเป็นพันธุ์อีหยังดอกนี่ผู้กองเสียงเพิ่นทับมาแต่พุ่นเด้
ตัวนี้ก็งามอยู่ค่ะ ตัวนี้นี่บ่คะ
จ้าจ้าแล้วก็อยู่พุ่นก็สองแม่ของผู้กองเสียง ลูกบักโตโน่หรือว่าจังไดลูกบักโตโน่ลูกบักโตโน่ข่อยคิดออกเลยนี่เออนี่ลูกบักโตโน่นี่
เคยได้ยิน ลูกบักโตโน่นะคะ
แม่มันนั่นอีอัน อีสีนวลยะนี่แล้วก็ทับ ออกพร้อมออกรุ่น อีนี่อยู่ ฮู้ฮู้ฮู้จักควรคุณตัวนั้นจังแคะตัวนั้น นี่ลูกบักโตโน่แล้วนี่
เบิ่งลูกปลาปลาเงินอุทัยกันค่ะ
อืม
เล็บงามไปเด้อค่ะ เล็บงามงาม
เรื่องคักๆอยู่
หน้าตาดีขนาด
ถ้านั้นแคะตรงนั้น น่าเป็นตา
เบิ่งบั่นท้ายกันเด้อค่ะ โอ้กกหางใหญ่อยู่ค่ะ แข้งขาเพิ่นยาวดีเนาะค่ะ
ใหญ่ยาวยังวะ ยังว่า
เจ้าสิได้ให้น้ำควายอีหลีแล้วนี่
ได้ให้ยังว่าพ่อใหญ่ว่าจะให้น้ำกล้วยนะล่ะว่า
<laughs>
คอยก็เห็นคอยมันเป็นตาหักซุมื้อซุมื้อนี่
ถ้าแม่นว่าไผอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้แม่นบ่คะ
มาได้ค่ะ
ขอ
แต่ว่าต้องโทรซะก่อนเพราะว่าข่อยบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ก็ให้ละดิ
ให้อีกรอบนึง
โอ้
ตอนนั้นนวด
ต้นน่ะนวดบ่โอ้ต้นนี้เบอร์โทรเนาะ
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรมาเบิ่งควาย
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าห้า
ศูนย์แปดห้าห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ดสอง
สอง หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออเบอร์ตัวนี้มันติดต่อได้ทันทีกว่าหมู่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ